ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับดิฉันทัศพิชาสิทธิโชติในรายการข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันพุธที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ในวันนี้มีสิ่งใดที่น่าสนใจบ้าง โปรดติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นำคุณผู้ชมไปติดตาม การทำแผนฝึกซ้อม เผชิญเหตุอันตรายจากบุคคลภายนอกค่ะ วันนี้ ดร.รังสิตวุฒิ สุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับคณะครูงานรักษาความปลอดภัย เป็นวิทยากรในการทำแผนฝึกซ้อม เผชิญเหตุอันตรายจากบุคคลภายนอก มีการจำลองเหตุการณ์เมื่อมีผู้ร้ายเข้ามาก่อเหตุภายในสถานศึกษา โดยมีคณะผู้บริหาร ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนเข้าร่วมการฝึกปฏิบัติการซ้อมแผนในครั้งนี้ เพื่อให้ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น ณ ลานหน้าอาคารสิริวิทยาธรค่ะ
นครราชสีมา ผู้นำพัฒนาวิชาการด้านครู สู่มาตรฐานการศึกษาพิเศษไทย เราดีเยี่ยมคุณภาพการศึกษา มุ่งพัฒนาเพื่อเด็กพิเศษของไทย สร้าง บริการทั้งไกล เอาใส่ใจคุณภาพเด็กพิการ ประสานพลังรวมใจ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นั่นคือปฏิญาณของเรา ศูนย์การศึกษาเขต 11 ของไทย ใส่ใจรวมพลังสร้างภูมิทัศน์ให้สวยงามและบริการให้ประทับใจ
ข่าวถัดมานำคุณผู้ชมไปที่กิจกรรมพุทธหันษาพาสุขใจค่ะ วันนี้กิจกรรมพุทธหันษาพาสุขใจ แบบบูรณาการเป็นการร่วมการทำกิจกรรมระหว่างครู ผู้ปกครอง และนักเรียน โดยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ฐานการเรียนรู้ทักษะการดำรงชีวิต การทำไข่ครกนกกระทา ครูอธิบายกิจกรรมและวัตถุดิบอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำไข่ครกนกกระทาจากนั้นให้นักเรียนระบายสีใบงานรูป ไข่นกกระทา ครูสาธิตการทำไข่ครกนกกระทา แล้วให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง พร้อมรับประทาน จากนั้นครูสรุปกิจกรรมและประโยชน์ที่ได้รับ กลุ่มที่ 2 ฐานเกมและกีฬา เริ่มด้วยกิจกรรมทักทายสวัสดี และแบ่งกิจกรรมออกเป็น 4 กิจกรรม กิจกรรมแรกเกมตกปลา นักเรียนใช้คันเบ็ดตกปลาเพื่อตกปลาให้ได้ 5 ตัว กิจกรรมที่ 2 ล้วงกล่องเก็บไข่ นักเรียนล้วงกล่องจนกว่าจะเจอไข่ แล้วนำมาใส่ตะกร้า 3 ฟอง กิจกรรมที่ 3 ส่งลูกโป่งน้ำ นักเรียนและผู้ปกครอง นั่งเป็นวงกลมส่งต่อลูกบอล โดยจะมีการเปิดเสียงเพลง หากลูกโป่งน้ำหยุดที่ใคร คนนั้นก็จะมีรางวัลพิเศษ กิจกรรมที่ 4 เก้าอี้ดนตรี ให้นักเรียนและผู้ปกครอง นั่งเป็นวงกลม โดยครูจะให้สัญญาณ เมื่อเพลงหยุดลง ให้นั่งลง หากไม่มีใครนั่งก็จะตกรอบไป ถือเป็นอันเสร็จกิจกรรมค่ะ กลุ่มที่ 3 ฐานการเรียนรู้ศิลปะบำบัด ครู ผู้ปกครอง และนักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฤดูฝน พร้อมให้ทำใบงานระบายสีและแปะสติกเกอร์ รูปร่มกันฝน เสื้อกันฝน พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการดูแลตนเองในหน้าฝน กลุ่มที่ 4 ฐานดนตรีและสันทนาการ เริ่มด้วยการร้องเพลงทักทาย เพลงอวัยวะ เพลงกิจวัตรประจำวัน จากนั้นเข้าสู่กิจกรรมที่ 1 พาไข่กลับรัง จากนั้นแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 ทีม ให้นักเรียนใช้อุปกรณ์ในการตักไข่แล้วนำไปวางในตะกร้า จนหมด กิจกรรมที่ 2 วิทน้ำต่อสร้อย เริ่มด้วยให้นักเรียนวิทน้ำด้วยสริง จนน้ำในอ่างหมดแล้วนำสร้อยมาต่อจนหมด โดยในวันนี้ผู้ปกครองและนักเรียนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี พร้อมทั้งเป็นการเสริมสร้างทักษะในด้านต่างๆ เช่น ทักษะทางวิชาการ ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะทางสังคม ทักษะการรับรู้และการแสดงออกทางภาษา ทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ให้แก่นักเรียนด้วยค่ะ ข่าวถัดมานำคุณผู้ชมไปติดตามการประชุมสัญจร นิเทศ ติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยบริการเขต 6 และหน่วยบริการเขต 7 ค่ะ ข่าวถัดมา นายกิติศักดิ์หงบัวพา รองผู้อำนวยการศูนย์เขต 11 นายอารัมปลั่งกลาง หัวหน้าหน่วยบริการเขต 6 นางสาวพัชรมัยสีขาว หัวหน้าหน่วยบริการเขต 7 พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร หน่วยบริการเขต 6 เขต 7 เข้าร่วมประชุมสัญจร นิเทศ ติดตาม การปฏิบัติงานของครู บุคลากร โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ การรับมอบนโยบายผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการ การดำเนินกิจกรรม 5 ส กิจกรรม SWOT การปฏิบัติงานของครูบุคลากร ในกรณีที่มีการโยกย้าย การเตรียมความพร้อม การส่งต่อนักเรียน และการนิเทศ ติดตามการทำงานของ 4 กลุ่มงาน ในหน่วยบริการ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการพิมายค่ะ นำคุณผู้ชมไปติดตามการทำกิจกรรม 5 ส ค่ะ วันนี้คณะครูบุคลากร ร่วมกิจกรรม 5 สอตามกลุ่มคณะสีที่ได้รับมอบหมาย โดยวันนี้เป็นการตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า พรวนดิน ถอนวัชพืช บริเวณหน้าศูนย์เขต 11 เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้พร้อมแก่การให้บริการ นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่มาติดต่อราชการค่ะ ข่าวถัดมานำคุณผู้ชมติดตามการร่วมการแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งค่ะ วันนี้ผู้อำนวยการศูนย์เขต 11 เข้าร่วมแสดงความยินดีกับนายสุพนัส สุภารานนท์ เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษา ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ณ หอประชุมอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ใจดีรอบรั้ววันนี้นำคุณผู้ชมไปติดตามผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของเรากันค่ะ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดี นางสาวอภิญญา สิงห์เกื้อ ตัวแทนกลุ่มชุมชน ขายของฝากตำบลไทยสามัคคี เข้าเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียน หน่วยบริการวังน้ำเขียว โดยมีนายประกอบ สิริวงศ์เทาสะอาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี พร้อมคณะ ร่วมมอบสิ่งของ ขนม นม น้ำดื่ม ปัจจัยพื้นฐาน และเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับนักเรียน ครู และบุคลากร ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 หน่วยบริการวังน้ำเขียว เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เด็กหญิงเขมิกา กันนวงศ์ จากนั้นคณะครูและนักเรียน ได้ร่วมกันร้องเพลง อวยพรวันเกิด และร้องเพลงขอบคุณจากใจ เพื่อเป็นการขอบคุณ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการวังน้ำเขียวค่ะ
พวกเราขออวยพรให้ท่านสดใสทุกใจเบิกบาน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่การุณาสละเวลามาหาพวกเรา พวกเรานั้นแสนดีใจ พวกเรานั้นแสนดีใจ โอกาสต่อไปขอให้คิด
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วค่ะ ก่อนจากกันขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาษาโคราช วันนี้ขอเสนอคำว่า ขยูด ขยูด แปลว่า ย่น ร่น เช่น ใส่กาวมากโพดขยูดมด แปลว่า ทากาวเยอะเกินไปทำให้กระดาษย่นค่ะ เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้ว ทัศพิชาสิทธิโชติพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้ว ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เราใส่ใจคุณภาพเด็ก
วันนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา นำโดยดร.รังสิวุฒิ สุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ร่วมฝึกซ้อมแนวทางปฏิบัติและมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาสังคม เช่น เหตุกราดยิง การก่อการร้าย เหตุระเบิด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัด นครราชสีมา ผู้นำพัฒนาวิชาการด้านครู สู่มาตรฐานการศึกษาพิเศษไทย เราดีเยี่ยมคุณภาพการศึกษา มุ่งพัฒนาเพื่อเด็กพิเศษของไทย
วันนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา นำโดยดร.รังสีวุฒิ สุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 ของเรา มอบแจกันดอกไม้ที่ระลึกร่วมแสดงความยินดีกับนายสุพนัส สุภรานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองนครราชสีมา เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษาต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ณ หอประชุมอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนอนุบาลเมืองนครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี 341-1-37706-2 ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี 341-0-83269-6 หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ 214 หมู่ 2 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา 30310
สร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวไกลสู่สากล